สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรา ก็จะมา ค่ะพาเด็กๆไปทัศนศึกษา ไปดูกัน เย้ ตาออกออกมา ออกมา ต่อไปจะไม่เข้าแล้วนะ เด็กๆไปเข้าห้องเลย บาอย่าตะโกน เด็กๆไปเข้าห้องอ่าเด็กๆไปเข้าห้อง อ่ะฟังคุณครู วันนี้นะคะเราเราทุกคนจะพาพาคุณครูไปไหน ไปทัศนศึกษา เก่งมากเลยค่ะ คุณเดี๋ยวคุณครูให้อีกสิบคะแนนว้าวเดี๋ยวพอ พอเครื่องนั่งเครื่องบินก็ถึงก็เอาแบงค์ยี่สิบมาเหรอใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ อ่ะ อ่ะเด็กๆเตรียมเสื้อผ้ามาหรือยังเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วค่ะ เก่งมากเลยถ้างั้น let's go อ้าวนักเรียนถึงแล้ว โอ้ เดี๋ยวคุณครู พาไปห้องเรียนแล้วค่ะอ่ะ อันนี้เครื่องบินนะคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กหญิงหญิง อืม อืมเกม เด็กหญิงเด็กชาย ฮีเกมมาไหมมาครับ เด็กชายอีอี และประพรมาไหมมาครับ เด็กหญิง อืมวรัญญามาไหมมาค่ะเด็กหญิงอนัญญามาไหมมาค่ะเด็กชายเอ วรันทรมาไหมมาครับ เด็กหญิงอืม อืม อืม ชานิสามาไหม มาค่ะ เด็กหญิงหญิงวรัญญา อันนะ เด็กหญิง เด็กหญิง ดวงใจมาไหมมาค่ะเด็กหญิง อืม อืมลาบูบู มาไหมมาค่ะ เด็กหญิงอืม เด็กชายอีคิวมาไหมมาครับ อ่าเด็กๆไปเข้าห้องเรียนแล้วเดี๋ยวอ่าเด็กๆไปเข้าห้องเลย โอ้โห อันนี้เป็นเครื่องบินนี่นาเด็กๆ เด็กโอ้โห โอ้โหเต้นกันดีกว่านะครับ เต้นกันดีกว่าครับ ฮ่าฮ่า เบื่อ เครื่องบินมันเสียแล้วเราไปตีคนนี้กัน เด็กๆตีครูได้ไง เอ๊ะ เอ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย